อืมปลาหมึกไข่พี่น้องแซ่บๆนะ อืมเรือพี่น้องสองผังไทยลาวเฮา อาหารแรงมันเก่า สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินมาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ กินตำเหลาปลาหมึกพี่น้องแซ่บๆกันเด้อเต็มถาดเต็มถาดพี่น้องแซ่บๆเด้อพี่น้อง เอาไกลๆพี่น้องเบิ่งไกลๆนะพี่น้อง เบิ่งไกลแล้ว ตำเหลาปลาหมึกพี่น้องแซ่บๆวันนี้กินคนเดียวเด้อทันสีเป็นยัง บ่หิวบ่เพิ่น แซ่บๆเบิ่งพี่น้อง อืม อืม มีผักพี่น้องผักกาดมีถั่วผักยาวมีกระหล่ำพี่น้อง มีนมจีนน้ำมีแตง อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง อาหารแรง อืมปลาหมึกไข่พี่น้องแซ่บๆนะ อืมเรือพี่น้องสองผังไทยลาวเฮา อาหารแรงมันเก่า อืม ตำเหลาปลาหมึกพี่น้องมันแซ่บๆ ความสีอยู่ในหัว อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บเสยพี่น้อง ปลาหมึกไข่พี่น้องครับ มีลูกชิ้นนะพี่น้อง ชิ้นปลาหมึกคือกัน อืม น้ำจีนนะพี่น้อง เหนียวเหนียว <coughs> แนวพี่น้องจับปลาหมึก อืม อืม <coughs> ผักกาดพี่น้อง ผักสดๆพี่น้อง นะ ไม่เลย อืม มันดีพี่น้องหนวดปลาหมึก อืม ตำเหลาปลาหมึกเขามีอัน นี่ข้าวโพดพี่น้อง อืม แซ่บเสยพี่น้อง หนวดปลาหมึกพี่น้อง อืม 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 อืมเสียพี่น้อง หมึกไข่พี่น้อง <coughs> เสียงรถจะดังไงจังล่ะ หมึกไข่พี่น้องดู อืม ซีมือเซฟแมวพี่น้องจำ กินคนเดียวเนี่ยทันทีเกินสมอย เซฟแมวผมก็ยังไม่หิวผมหรอก ยังไรพี่น้อง ข้าวโพดนำ อืม จังหวัดพี่น้องเอ้ยมันบุญเนาะ ให้ข้าวโพดน้ำ ตำเราวะตำเราปลาหมึก เห็นปลาหมึกมันซองโต
นั้น คือไหนจ๊ะ
อืม อืมอืมให้มันนิดนึง เอามา
เอานะมาตอบ
อืม
น้ำเลยเนาะ
ฮะ อืมกินแล้ว อืม แซ่บ กินจักได้จักนาทีพวกเนี้ยอันบ่สี่นาทีห้านาที คุณน้ำ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บเซยพี่น้องเอ้ย อืม น้ำมันบลายอ่ะ
มีคนน้ำอีก
มันมีน้ำไหม เอาว่ากระบวนเนี่ย หืม เอาเลย กินอย่างไรเนาะบัดเนี่ยมันบ่แทงปากวะ อืม อืม หน่อยจะคายไปแล้ว อืมนี่บวงน้ำง่าย ไม่ย่อย ลูกชิ้นปลาหมึก
เอาลูกชิ้นปลาหมึกบ้านนี่
อืม
มานั่น
นะเมืองที่ไหน ไม่ลองลูกชิ้นปลาหมึก นี่อะไร ตรงนั้นไม่เกี่ยวมาตรงมาจงก็ได้มันวะ ครั้งที่หนึ่งปลาทูจะน่าที่หนึ่ง อืมอ่ะ จำเงานะพี่น้อง อืมชิ้นปลาหมึก แซ่บมั้ง ลูกชิ้นก็แซ่บไปเนาะ อืมอืม อืม อืม ไข่เนาะแซ่บฮะ มึงอย่างเนาะ
กรอบคักครับอ่ะ
อืม
กรอบคักเลย
พักนี่ อืม อืมเอาอากาศ แม่ดังบ่ อืมอืมครับเนาะ กินกับลาบเนาะกับป่นเนาะ
อืมครับ
ป่นกบผักนะ
กบเนาะ
ป่นกบป่นเขียดครับไอ้ประกาศในพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเนาะเห็นป่นกบป่นเขียดเนาะ ปลาหมึกครับ ทั้งหลาย ปลาหมึกย่างอ่ะ ใช่แม่กี้ซื้อปลาหมึกย่างมาบ่ แล้วตอนมากอกนะพี่น้อง ตอนของดีนี่ โอเคเนาะพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี